สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ บุญรวีตีข่าวครับก็เป็นข่าวคราวที่ออกมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว ที่ท่านจะตาม รายการตีแผ่ข่าวสารว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจจะตีแผ่อย่างไรตามมาครับตามมาครับตามมาได้เลย ก็เริ่มรายการกันตอนนี้แหละครับ ทีนี้เพื่อไม่ให้ท่านทั้งหลายเนี่ยพลาดจากการชมรายการบุญรวีตีข่าว กดติดตามไว้อยู่ข้างล่างนะครับ กดข้อความว่าติดตามแล้วเวลาบุญรวีตีข่าวมาเนี่ย มันจะเด้งดึงส่งเสียงให้เรารู้ว่าเฮ้ยมาแล้วบุญรวียมจินดามาแล้ว ฉะนั้นรายการบุญรวีตีข่าววันนี้ เป็นวันที่สาม วันพุธที่สามมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ก็เป็นวันต้นต้นเดือนว่างั้นเถอะรายการนี้เริ่มตั้งแต่เดือนที่แล้วประมาณวันที่แปดก็ยังไม่ครบเดือน ก็กราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กันไปแชร์กันไป จนทำให้มีผู้ติดตาม ก็เริ่มต้นเริ่มต้นก็น่าจะใกล้ สองหมื่น หรือ สองหมื่น แล้ว นะก็เรื่อยๆก็เป็นรายการที่ต่อมาจาก ข่าวทะลุไมค์ ที่คนฟังกันอย่างล้นหลามครับ ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง ตั้งแต่ตีห้าครึ่งก็ทำให้ยอดวิวยอดคนเข้าชมเนี่ย วันละประมาณ สามแสน กว่าคน ข่าวทะลุไมค์ทำมาสี่เดือนกว่ามีคนเข้าชมประมาณสามสิบกว่าล้านคนกราบขอบพระคุณจริงๆ ฉะนั้นท่านติดตามรายการนี้กำลังเริ่มเข้มข้นกำลังเริ่มเข้มข้นถ้าภาษาชาวบ้านก็กำลังเริ่มมัน กำลังเริ่มมันครับ เอาละเรื่องที่เป็นร้อนๆวันนี้ ร้อนๆวันนี้ที่จริงเนี่ยประยุทธ์เขาไม่อยากฟังอย่างนี้หรอก คือเขาได้ยินชื่อโทนี่แมวเนี่ย ได้ยินชื่อโทนี่แมวเนี่ยโทนี่ตู่สะดุ้งแปดตลบเลยครับ มาแล้วครับโทนี่แมว นะฟังข่าวสารต่างๆของโทนี่แมวที่พูดไว้ ในคลับเฮาส์แล้วเนี่ย มันเหมือนกับออกมาอัด โทนี่ตู่ คึกคักครับ คึกคักครับ คือโทนี่แมวเนี่ยเป็นอดีตนายก ชื่อจริง ชื่อจริงก็คือทักษิณชินวัตรนายทักษิณชินวัตรแต่ก่อนเป็นพันตำรวจโทเขาถอดยศไป นะเขาเป็นนายทักษิณชินวัตรเท่าเรียกกันให้เกียรติผมจะเรียกท่านด็อกเตอร์ทักษิณ มีคำนำหน้าซะหน่อย แต่ตอนนี้ นะแต่งองค์ทรงเครื่อง ไม่ได้เล่นลิเกแต่งองค์ทรงเครื่อง เข้ามาในคณะ คลับเฮาส์คณะคลับเฮาส์ไม่ใช่คณะดนตรีเป็นคณะสนทนาเป็นคณะสนทนาของพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายประชาชนที่อยากจะเข้ามาเจอทักษิณ อยากจะเข้ามาเจอโทนี่แมว โทนี่แมวอ่ะเขาตั้งชื่อใหม่ ตั้งชื่อเพื่อจะเข้ามาในห้องนี้ห้องคลับเฮาส์เขาชื่อว่าโทนี่วูดซัม โทนี่วูดซัมครับแต่ผมจะเรียกสั้นๆว่าโทนี่แมวถ้าไปโทนี่วูดซัมเนี่ยท่านอาจจะงงว่าเฮ้ย มันไอ้เบือกที่ไหนว่าโทนี่วูดซัมคือคนไม่รู้ โทนี่แมวว่าไง โทนี่แมวว่าหากประเทศไทยจะเปิดรับนักท่องเที่ยวเนี่ย นักท่องเที่ยวไม่มาเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าเศรษฐกิจไทยจะ จะจะโตระดับ สองจุดห้า ยาก ที่หวังว่าจะโต สองจุดห้า นี่ยากตอนนี้มันติดลบไปเจ็ดไปแปดไปเก้าจะถึงสิบสองอยู่แล้ว จี ดี พี จะถึงสิบสองอยู่แล้ว แล้วทำไง โทนี่แมวบอกว่าเฮ้ยจะเปิดประเทศเนี่ยมันต้องหนุนให้คนในนี้มีรายได้ ผมฟังก็หนาว ฟังไว้ก็หนาว เมื่อเช้าใครชมรายการข่าวทะลุไมค์ ผมพูดไว้ชัดเจนครับ ว่า ข่าวการท่องเที่ยวจะมีกลุ่มทัวร์มีกลุ่มทัวร์เข้ามาเมืองไทยเนี่ย มันไม่ง่ายซะแล้วเหมือนกับโทนี่แมวบอก มันไม่ง่ายซะแล้วเขามองเมืองไทยเป็นประเทศมาเฟีย มองบ้านเรามองเมืองไทยเป็นประเทศมาเฟียเป็นประเทศที่มีกฎไม่มีกฎมีกติกาแต่ไม่ใช้กติกาให้เกิดความยุติธรรมเขาถึงเรียกว่า คุกไว้ขังคนจนไง คุกไว้ขังแค่คนจน เขาเปรียบเปรยอย่างนี้ประเทียบประชันประเรียกว่าประชดประชันกันอย่างนี้ ผมฟังข่าวจากเพื่อนที่อยู่ในยุโรป แล้วผมก็สะดุ้งเศร้าใจ เขาบอกว่าอย่างนี้ปีนี้อีกสี่ปีปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่จนถึงสองพันยี่สิบสี่ สี่ปีเนี่ย หลายบริษัทเท นี่เป็นภาษาวัยรุ่นภาษาสมัยใหม่เทครับ นะ ไม่มาเมืองไทย ถามว่าทำไมไม่มาอย่างที่ผมบอก ประเทศไทยไม่ใช่ แหล่งท่องเที่ยวที่ปลอดภัยเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะมีมาเฟียมาควบคุม ประเทศไทยไม่ได้ปกครองระบอบประชาธิปไตยเหมือนแต่ก่อนแล้ว มันเป็นเหมือนกับเป็นทายาทอสูรหรือว่าสืบทอดอำนาจเผด็จการจากการยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฉะนั้นบริษัททัวร์หลายแห่งที่ผมฟังมา ที่มาจากยุโรป ที่เขาเทหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทัวร์ไวกิ้งไม่ว่าจะเป็นทัวร์ดิสแฮมไม่ว่าจะเป็นทัวร์ทางนอร์เวย์หรือทัวร์ทางฟินแลนด์เขาเทคว่ำหมดครับ คว่ำหมด ยังอีกหลายทัวร์แม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกา สามบริษัทใหญ่ๆอย่าง World Travel เนี่ย World Travel เขาก็เทซันไซเขาก็เทและอีกหลายทัวร์เทหมดครับ แล้วมันจะมีนักท่องเที่ยวเป็นกรุ๊ปทัวร์ที่แห่แหนกันมาแต่ก่อนได้ยังไง เราดูเมื่อปีที่แล้วเราเริ่มจะเปิด หวังว่าเอ้าทัวร์ยุโรปไม่มาทัวร์อเมริกาไม่มา หวังทัวร์จีนแล้วว่าจะเข้ามา ปรากฏว่าคราวที่แล้วมีคนจีนเข้ามาเที่ยวสามสิบเก้าคน รัฐบาลก็หวังอ่ะผมก็สงสารรัฐมนตรีท่องเที่ยวคุณพิพัฒน์ภูพิพัฒน์ตั้งใจดีมากเป็นคนดีครับ เป็นคนที่มีความหวังดีต่อชาติบ้านเมืองอยากอยากเหลือเกินจะให้ทัวร์เข้ามาเที่ยวผมเนี่ยสนับสนุนคุณพิพัฒน์ สนับสนุนคุณพิพัฒน์ครับ เพราะว่าเราก็เคยเป็น เอฟ ซี กัน นะอาจจะพูดไม่ถูกหูบ้างผมต้องวิจารณ์อย่างนี้แต่จริงๆแล้วสนับสนุนคุณพิพัฒน์อยากเอาใจช่วย คราวที่แล้วคนจีนมาสามสิบเก้าบอกจะตามมาอีกสี่ สี่ร้อยปรากฏว่าคุณพิพัฒน์กินแห้วครับ มันไม่คุ้มครับ มันไม่คุ้มเหมือนกับนักท่องเที่ยวที่คุยนักคุยหนาคุยโตบอกโอ้จะมามีคนรวยมีมหาเศรษฐีจะมาเที่ยวเมืองไทยจะมากลุ่มแรกที่ภูเก็ตเมื่อสามเดือนที่แล้วจะมาพักมากักตัวที่โรงแรมศรีพันวา รู้สึกจะเดือนที่แล้วมั้งวันที่ยี่วันที่อะไรยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เดือนที่เดือนที่แล้วเนี่ยนะยี่สิบเอ็ดกุมภากุมภาพันธ์ชาวยุโรปกลุ่มไฮกลุ่ม high-end และก็กลุ่มแรกที่มันเข้ามาเนี่ยห้าสิบเก้าคนเดินทางมาจากไหนจากอินโดนีเซีย จากอินโดนีเซียมาลงเครื่องมาจอดเครื่องมาลงเครื่องที่ท่าอากาศยานภูเก็ต แล้วก็เข้ากักตัวที่วิลล่าควอรันทีน นะวิลล่าควอรันทีนก็อยู่ในโรงแรมศรีพันวานั่นแหละในเกาะเล็กๆของศรีพันวาที่ภูเก็ตโอ้โหมีรองผู้ว่ามาต้อนรับมีแพทย์มีหมอผอ.ควบคุมโรคมาต้อนรับมีผอ.ท่าอากาศยานมีผอ.การท่องเที่ยวมีสาธารณสุขจังหวัดมาต้อนรับลงทุนเยอะครับกับคนแค่เจ็ดสิบคน เขาบอกเป็นเศรษฐี แต่ผมบอกผมไม่เชื่อว่าเป็นเศรษฐี กำมะลอหรือเปล่าเป็นการสร้างฉากที่จะคุยให้ทั่วโลกได้เห็นหรือเปล่าแต่ข่าวนี้มันไม่ปัง มันไม่ปังแต่ไม่มีคน ออกมา ออกมาตีข่าวหรือตีแผ่เรื่องนี้ เอาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมาเอานั่งมาสิบสามคนอีกสี่สิบหกคนนั่งเครื่องบินเช่าเหมาลำมา มาที่โรงแรมศรีพันวาแล้วเขาบอกเอาไอ้ตรงเนี้ยเป็นวิลล่าควอรันทีน นะตั้งชื่อให้มันหรูหน่อยวิลล่าที่จริงอะเป็นห้องเก็บตัวก็ได้เพราะว่าไอ้เจ็ดสิบมหาเศรษฐีก็บอกเฮ้ยมึงต้องเก็บตัวห้าวันที่เหลือมึงเที่ยวเที่ยวไหนข้ามมาภูเก็ตได้ไหมไปพังงาได้ไหมไม่ได้มึงอยู่แถวโรงแรมแล้วอยู่มันใช้เงินอะไรล่ะ มันมีตังค์ใช้หรือเปล่าเศรษฐีพวกนี้ผมฟังข่าวจาก เอฟ ซี ของผมที่อยู่ในโรงแรมศรีพันวาบอกเห็นไม่เห็นมันกินอะไรนี่ มันมาใช้เงินอะไร เสร็จแล้วโรงแรมได้ประโยชน์เท่าไหร่โรงแรมได้ประโยชน์เท่าไหร่การท่องเที่ยวที่มันมากันเจ็ดสิบคนเนี่ย พี่น้องประชาชนที่อยู่ทั่วประเทศไทย ที่ทำงานแผนกการท่องเที่ยวเนี่ยมันตกงานกันอยู่ สองสาม ล้าน มันทำให้คนมีงานทำเพิ่มขึ้นไหมไม่มีมันทำให้รายได้เพิ่มขึ้นไหมพอมีแต่จะได้สักแสนครึ่งแสนหรือเปล่า เพียงแต่ว่าเป้าหมายของรัฐบาลเขาต้องการตีข่าวนี้ ให้พวกเศรษฐีแห่เข้ามาแห่เข้ามาเอามาเลยมาเลยแต่ปรากฏว่ามีเจ็ดสิบคนหลังจากนั้นมีไหมไม่มีถามทำไมไม่มีก็เขามองว่าประเทศเราเป็นประเทศมาเฟีย ก็มันจะมาได้ยังไงเดี๋ยวก็ยิงกันปัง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 กระสุนยางปังเดี๋ยวก็ระเบิดควันปังเดี๋ยวฉีดน้ำโอ้โห เขาจะมาทำไมครับความสงบไม่มีและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน นายกรัฐมนตรีใช้พรกฉุกเฉินครับ พรกฉุกเฉินมีอำนาจพิเศษเขาเข้ามาถ้ามาทำอะไรผิดสักหน่อย กฎหมายมัน double ครับ double standard มันบวกเพิ่มขึ้น มันมันแพงว่างั้นเถอะกฎหมายมันแพงขึ้นโทษมันแพงขึ้น นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับ สาเหตุหนึ่งที่การท่องเที่ยวไม่ประสบผลสำเร็จ เหมือนกับที่ด็อกเตอร์ทักษิณบอกหรือโทนี่แมวบอก พอโทนี่แมวออกมาพูดโอ้โหโทนี่ตู่ ไม่อยากได้ยินชื่อนักข่าวไปถามเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโกรธเป็นฟืดเป็นไฟอีกแล้วไม่อยากได้ยิน บอกว่าไงเขาไม่สนใจหรอกนะมาอยู่เมืองไทยบ้านเมืองไทยต้องเคารพกฎหมายอ่านี่พูดกันแนะกันแหนไปว่าทักษิณไม่เคารพกฎหมายทักษิณบอกเฮ้ย กูเนี่ยเคารพกฎหมายแต่กฎหมายที่ใช้กับกูเนี่ยมันยุติธรรมไหมมันร่างโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไหมคนที่มาสอบเอ่อมาสอบโทนี่แมวเนี่ยมันคนตรงกันข้ามใช่ไหมคนไม่ชอบโทนี่แมวใช่ไหม นะแล้วก็ใช้ศาลที่ตั้งโดยสนช ตั้งโดยทายาท ทายาทอสูรหรือทายาทเผด็จการ นะแล้วมาเป็น อะไรศาลแผนกคดีอาญาทางการเมือง คือศาลเดียว ทักษิณบอกเอาสามศาลสิให้ความเป็นธรรมกับผมเอาสามศาลต้องมีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเหมือนกับนกหวีดกกปส ศาลชั้นต้นตัดสินเสร็จแล้วคุณเข้าไปอยู่ในคุกสองวันออกมาก็สู้สิศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาสุเทพอาจจะตายก่อนก็ได้ที่จะติดคุกหรือไม่ติดคุกอันนี้เป็นเรื่องของศาล คนเขาบอกเฮ้ย double standard เอาแล้ว double standard แล้วทำไม เด็กๆลูกๆเด็กคณะราษฎรทำไมเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่ออกมายังไม่ออกมาเป็นยังไง นะ double standard หรือเปล่าผมไม่รู้ผมบอกไม่รู้ไม่รู้ก็ไปถามศาลดูกันแล้วกันแล้ววันจันทร์นี้ครับ วันจันทร์ที่ถึงนี่คือวันที่แปด ยังมีอีกชุดหนึ่งครับที่จะขึ้นศาล คือคณะราษฎร นะน้องรุ้งน้องไม้น้องอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะหมดที่จะขึ้นศาลและดูว่าอัยการส่งศาลแล้วศาลจะให้ประกันตัวไหมหรือจะเหมือนชุดแรกเหมือนกับอานนท์เหมือนกับเพนกวินบอกว่ารอให้คดีจบก่อน รอให้คดีจบก่อนกว่าศาลชั้นต้นจะ จะจะอะไรจะวินิจฉัยหรือว่าจะตัดสินมันต้องสืบพยานนู่นนี่นั่นพยานโจทก์พยานจำเลย <laughs> กี่ปีครับ ก็ก็ว่ากันไป เรามีสิทธิ์สงสัยสงสัยก็ว่ากันไปก็แล้วแต่ความเมตตากรุณาของศาลเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพูดอะไรได้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ทีนี้ทักษิณเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าถ้าจะเปิดรับนักท่องเที่ยวเนี่ย ตอนเนี้ยที่คุณคิดรัฐบาลคิดว่าจะเศรษฐกิจจะโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยากเลิกคิดเถอะ เลิกคิด ถ้าจะคิดให้มันโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยเนี่ย ทำไง มันต้องทำให้รายได้ของคนในประเทศเนี่ย เพิ่มขึ้นหนุนรายได้เพิ่มขึ้น แล้วหนุนยังไง หนุนยังไงไปคิดข้อนี้เป็นการบ้านไปคิด ผมก็บอกว่าค่อนข้างยากค่อนข้างท้าทายสำหรับประยุทธ์ หมายความว่าไง หมายความว่าคนมันตกงานกันทั้งบ้านทั้งเมือง หลังจากมีโควิด และก็หลังจากหยุดเชื้อเพื่อชาติให้อยู่กับบ้านคือปิดประเทศ ปิดประเทศ โทนี่แมวเขาบอกถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาไม่ปิดประเทศ เขาไม่ปิดประเทศแต่ควบคุมเป็นจุดๆไป คือถ้าปิดประเทศมันนิ่งทั้งประเทศการทำมาหากินหยุดนิ่งเป็นเดือนเดือน เป็นเดือนเดือนครับ ไปมาหาสู่กันไม่ได้ซื้อขายไม่ได้อะไรไม่ได้เงินที่มีอยู่ก็ใช้ไปแต่ละวันละวันพอเปิดประเทศมาจะไปเข็นรถขาย ส้มตำก็ไม่มีทุนแล้วจะไปเปิดร้านที่ปิดอยู่เงินที่มีอยู่ก็ใช้ไปหมดแล้วเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ย เปิดแล้วอ่ะอุตส่าห์เปิดแล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีคนเข้ามาซื้อหามากินอยู่กันเพราะ เขาไม่มีรายได้ ไม่มีรายได้เงินมันไม่สะพัด นะกำลังซื้อมันไม่มี ฉะนั้นตรงนี้สำคัญจะต้องสร้างกำลังซื้ออย่างที่โทนี่แมวบอก เศรษฐกิจมันถึงจะโต สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่สร้างกำลังซื้อ มันไม่มีทางทำยังไงถึงจะสร้างกำลังซื้อซื้อได้ก็คือให้คนมีงานทำ ทำยังไงถึงคนจะมีงานทำมาไหมเขาฝักมือโรงงานเขามาเปิดอีกไหม เขาปิดแล้วบางโรงเขาย้ายไปอยู่เวียดนามเขาไม่มาแล้วครับ เขาเข็ดขี้อ่อนขี้แก่เขาไม่มาแล้วเมื่อเขาปิดแล้วเราจะเอางานที่ไหนทำเมื่อโรงงานปิดตัวอย่างเห็นกันอยู่เมื่อเฮง เมื่อเฮงมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสุชาติชมกลิ่น เปิด Job Expo ที่บางนา คนแห่แหนอยากมีงานทำมากมายก่ายกอง ปรากฏว่าณวันนี้ ล้านตำแหน่งล้านคนจะได้สักแสนสักห้าหมื่นไหม จะได้เท่านั้นไหมเด็กตกงานทองสองปีปีละห้าแสนกว่าสองปีก็ล้านกว่าแล้วคนอื่นที่ตกงานพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทั้งบ้านทั้งช่องตกงานหมดมันจะเอาอะไรกิน คุณก็แจก นะ แจก ห้าพัน แจก สามพัน เอาอาทิตย์ละพันเราชนะอะไรไทยชนะคนละครึ่งเรารักกันอะไรก็แจกกันหมด นะถนัดแจกถนัดถนัดแจกไม่ใช่ถนัดแดกถนัดแจก ก็แจกไปแล้วเอาเงินที่ไหนล่ะมันก็ต้องไปเก็บภาษีแล้วมีใครยังมีเงินไปจ่ายค่าภาษีเพราะเศรษฐกิจมันไม่เฟื่องฟูมันค้าขายอะไรไม่ได้ นี่คือตัวอย่างครับ เปรียบเทียบได้ถึงความวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำ ผู้นำไทยเป็นยังไงไปดูผู้นำประเทศเพื่อนบ้านที่เขายกตัวอย่างกันมากมายก็คือเวียดนาม เวียดนาม บ้านเราเนี่ยมันมาดีๆมาถึงวันนี้มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ผมนั่งคุยกับพรรคพวกและนั่งคิดด้วยตัวเองว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะนี่วะ มันมาได้ยังไงผมก็เลย ย้อนไปตอนที่สุเทพเป่านกหวีด เสร็จแล้วก็มานั่งนึกเฮ้ยทฤษฎีสมคบคิดนี่วะ ประยุทธ์ก็ยึดอำนาจ บ้านเมืองมันพังมาตั้งแต่เป่านกหวีดคนหนีหมดนักลงทุนหนีไปหนีไปโรงงานปิดไปอะไรไป ผมก็มานั่งนึกของผมว่ามันมาจุดนี้ได้ยังไง เงินต่างชาติไหลเข้าเวียดนาม สมัยป๋าเปรม ผมคุยไว้ คุยไว้แล้วครับ พรุ่งนี้ก็จะคุยเรื่องนี้อีกในรายการ ข่าวทะลุไมค์ บอกว่าช่วงปีสองสามถึงสามหนึ่งเนี่ยโชติช่วงชัชวาลเห็นไหมป๋าเปรม พลเอกชาติชายชุนวัน ตอนนั้นเวียดนามแม่งยังคลานอยู่เลย คลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมสามสิบปีมาแล้วแต่ตอนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวียดนามแม่งแซงหน้าไทย เวียดนามตั้งเป้า จี ดี พี โต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวียดนามกำลังขยับจากประเทศ ประเทศด้อยพัฒนาเป็นประเทศกำลังพัฒนา แต่ประเทศไทยก็ขยับเหมือนกัน ขยับจากประเทศ กำลังพัฒนาเป็นประเทศด้อยพัฒนา <laughs> เฮ้ยโว้ยชวนไปกินขนมปัง แล้ว เขาก็ตั้งใจนะไม่ใช่ไม่ตั้งใจ แต่กลืนไม่มีความสามารถไม่มี เขาตั้งใจจะยุทธศาสตร์ยี่สิบปีของเขาอะตั้งแต่ปีหกหนึ่งไปยันแปดสิบ ตั้งเป้าว่าประเทศมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนก็จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในอีกยี่สิบปีข้างหน้าสองพันห้าร้อยแปดสิบ อ่าสิ้นแผนพัฒนาแล้ว ตู่คุณอยู่ไหนสองพันห้าร้อยแปดสิบ วันนั้นไอ้เด็กที่ประท้วงคุณไว้แล้วเนี่ยมันขึ้นเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีกันหมดแล้วแล้วคุณอยู่ไหน <laughs> หวังจะให้คนไทยมีเงิน ปีละสี่ห้าแสน ใช้มาสามปีแล้วนะแผนไอ้ ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเจ๊งบงครับ เจ๊งบงเงินมันไหลไปเวียดนามหมดโรงงานมันไปหมดทั้ง Apple ทั้งโซนี่ทั้งซัมซุงอะไรเยอะแยะหมด ทุนต่างชาติที่มันเข้าไม่เข้าเมืองไทยทุนต่างชาตินะสิบสองล้านล้านมันไหลไปเวียดนาม ประยุทธ์บอกเมื่อวานนี้ จะมีทุนไหลเข้ามาเมืองไทย อี อี ซี ระเบียงเศรษฐกิจจะเจริญรุ่งเรืองระเบียงเศรษฐกิจผลไม้เอาเพิ่งตั้งมาเมื่อวานนี้มึงพูดมาไม่เคยพูดมาก่อนเลยจะเอาระยองเป็นฮับ เสร็จแล้วคุณไปดูสิ ไปดูสิไปดูโป่งน้ำร้อนไปดูสอยดาว เต็มไปด้วย โรงของคนจีนทั้งนั้น มันค้าขายมันเอาเงินเข้าไทยที่ไหน มันขายออนไลน์ มันขายซื้อทุเรียนกันที่เมืองจีนแล้วก็จ่ายเงินกันที่เมืองจีน แล้วก็ส่งทุเรียนจากเราไปถามว่าคนไทยได้ไหมได้วันละห้าร้อยค่าจ้าง เจ้าของสวนเดี๋ยวนี้มันมาเป็นลูกจ้างหมดมันขายสวนให้คนจีนหมด นี่คือความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินของบ้านเรา ที่ปล่อยให้คนจีนมายึดหมดมาเป็นพ่อค้าคนกลางมากำหนดราคาตั้งแต่ยางพาราสากกระเบือยันเรือรบครับยางพาราอ้อยมันสำปะหลังทุเรียนมังคุดลำไยลังสาดลองกอง คนจีนมาหมดเวลานี้สิบกว่าล้านคนที่มันเข้ามา นี่คือแผนการของเขาหรือเปล่าที่จะเคลื่อนย้ายประชาชน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนจากเมืองจีนมาอยู่เมืองไทย สิบกว่าล้านเป็นอันดับหนึ่งของโลกฮะคนจีนมาอยู่ไทยนี่สิบกว่าล้านฮะอันดับหนึ่งของโลก ไปอยู่ลาวไปอยู่กัมพูชานี่เต็มหมด นี่คือเรื่องที่ผมพูดให้ฟังมาก่อนแล้วฉะนั้นอย่าฝันเหมือนกับดอกเตอร์ทักษิณพูดในคลับเฮาส์ ฝันกลางวันแสกๆฝันกลางฤดูร้อน มันต้องสร้างอาชีพให้คนต้องให้คนมีงานต้องให้เศรษฐกิจทุกคนดีมีรายได้เพิ่มมันถึงจะปลุกการท่องเที่ยวได้แต่ภาคท่องเที่ยวคนตกงาน สองล้านสามล้าน นี่เป็นเรื่องที่เราวิเคราะห์ให้ฟังกัน ฉะนั้นวันนี้ ที่มาแล้วเมื่อวานนี้ก็คือโทนี่แมวมาแล้วครับ อัดโทนี่ตู่ซะเละเลยเละเพราะอะไรเพราะคุณบริหารชาติบ้านเมืองแบบเละเทะยังไงก็โดยโดยเละไปเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะพูดเรื่องนี้อีก นะก็จะชี้ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นถึงความเป็นมาเป็นไปความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินของคนที่ชื่อโทนี่ตู่ เอ้าโทนี่แมวกับโทนี่ตู่ว่ากันไปกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมรายการบุญรวีตีข่าวช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านจะได้ไม่พลาด บุญรวีตีข่าวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ